อเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ
คั่วเข้มคั่วอ่อน
คั่วอ่อน
แก้วเล็กแก้วใหญ่
แก้วใหญ่
หวานน้อยหวานมาก
หวานมากอันแน่รู้นะว่าจะตบมุกด้วยคำว่าหมกใช่ปะ
ไม่โมแต่ไม่ขายอยากกินไปกินร้านอื่นไป
เฮ้ยลูกค้านะเฮ้ย เอ้ย
น้องซอง
ฮึ สมน้ำหน้า โดนเจ้านายดุแน่
พี่ทำสำเร็จแล้ว ที่เมื่อวานซองบอกพี่ว่าร้านเรามีแต่เมนูเดิมๆของลุง วันนี้พี่เลย create เมนูใหม่ขึ้นมา นี่เลย ครัวซองน้ำปลาหวาน
มันจะได้เหรอวะเคยได้ยินแต่มะม่วงน้ำปลาหวานนะ
ครัวซองนี่ของชอบผมเลยผมตะเวนกินมาหมดแล้ว อันเนี้ยแค่ดูก็รู้ว่าอร่อย
ไอ้นี่ก็อวยเจ้านายเกิน
เนี่ยพี่ว่าเราโพสต์ขายเลยไหม
ไอ้นี่ก็บ้ายอ นี่ร้านอื่นน่ะเวลาเขาจะเจอสูตรอ่ะเขาใช้เวลาเป็นปีๆนี่มันแค่วันแรกมันจะไป
อร่อย เหมือนครัวซองกับซอส salted caramel แต่นัวกว่าแถมยังมีกลิ่นสมุนไพร infuse แบบอ่อนๆพี่ใส่อะไรไปบ้างเนี่ย
ก็ประมาณยี่สิบอย่างสามสิบกว่าขั้นตอนได้ แต่ไม่ต้องกลัวพี่ลืมนะพี่จดไว้หมดแล้วนี่ เฮ้ย พี่ว่า พี่ลบไปหมดแล้วแน่เลยอะ
แต่พี่ยังจำสูตรได้อยู่ใช่ไหมครับ
เออจำได้ เดี๋ยวพี่ลองมั่วๆก็รู้เองแหละมั้ง
ผมว่ายังไม่ใช่อ่ะพี่ มันไม่เหมือนจานแรกที่พี่ทำอ่ะ
โอ้ย พี่ไม่น่าทำสูตรหายเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ พี่จะไม่เลิกจนกว่าจะทำเสร็จ
ถ้าพี่ไม่เลิก ผมก็จะรอชิม
น้อง เติมกาแฟให้หน่อยดิ
นี่พี่ยังอยู่อีกเหรอ ร้านปิดแล้วกลับไปได้แล้ว
อ๋อ หรือว่าที่ไล่เนี่ยเพราะอยากอยู่กันแค่สองคน
แหมแหมแหม คิดไปไกลขนาดนี้ถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนผมคงคิดว่าพี่หึงผมนะ
เออกลับก็ได้